อ่าครับผมอ่าเดี๋ยวผมจะสอนวิธีการ ขุดเหรียญ ETH นะครับ โดย pool ที่ผมใช้เป็น pool ตัวนี้นะฮะเห็นเห็นเวลาเลือก pool เขาบอกว่าให้เลือกตาม hash ของ pool นะครับ ว่า pool ไหน hash มากเอ้ย hash มากเนี่ย ก็จะทำให้ขุดได้มากนะ โอเคผม <laughs> ผมก็มือใหม่นะ เดี๋ยวถ้ามีอะไรผิดพลาดก็ขออภัยด้วยครับ อันนี้จะเป็น worker ที่ผมใช้ โอเค ก่อนที่จะเริ่มขุดนะครับ เราเรารู้วิธีเลือกการ์ดอะไรกันแล้วใช่ไหมว่า เอ เอ็ม ดี จะขุดเหรียญ ETH ได้มากกว่า ก่อนอื่นนะครับ ให้ให้โหลดตัวนี้ฮะ ตัวโปรแกรมขุดมาปุ๊บผมก็เข้าไปกับเอตัว set ไอ้ proxy นะครับ คลิกเข้าไป ครับผม โอเค ผมก็หาลิงก์ลิงก์โหลดนะครับ นี่ครับดาวน์โหลดลงมา ปึ๊บได้สองอันแล้วนะครับ คือเป็น proxy กับอ่า ตัวตัวโปรแกรมขุดนะครับ เดี๋ยวก่อน โอเค เดี๋ยวผมเปิดโฟลเดอร์ นี่ครับ ตัว proxy นะฮะ หน้าตาข้างในมันก็จะเป็นประมาณนี้ครับ โดย โดย โดยที่เราจะเข้าไปตั้งค่านะฮะ จะ จะใช้ในตัวนี้ครับเนี่ย ที่เป็นนามสกุล .co conf นะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงฮะ เดี๋ยวโหลดอีกอันหนึ่ง โอเค เดี๋ยวผมให้ดูอันที่ผมเปิดไว้แล้วกัน โอเคครับ วิธีขุดมันก็จะมีหลายแบบนะฮะ แล้วแล้วแต่ว่า เราชอบแบบไหน แบบไหนที่ได้เงินเยอะนะฮะ อันนี้ที่ผมใช้ตอนนี้จะเป็นแบบขุดขุดสองเหรียญนะฮะ ขุด ดี ซี อาร์ กับ ETH นะครับ โอเค แต่ตอนนี้เราเราใช้แบบธรรมดาก่อนแล้วกันเนาะ เมื่อเราโหลดมาเราจะได้สองไฟล์นี้นะครับ ไอ้ proxy กับ ETH นะฮะ ก่อนอื่นเราต้องเข้ามาตั้งใน proxy ก่อน คลิกขวาแล้วก็ edit นะครับ อันนี้ผมผมตั้งไว้แล้วหลักๆ ตรงนี้เราไม่ต้องไปยุ่งนะครับ เราที่หลักๆที่เราจะมายุ่งคือตรงนี้คือ wallet กระเป๋าเงินเรา ก็เอามาจากใน Poloniex หรือว่า Bittrex นะฮะ เนี่ย อันนี้นะครับ ก็เอามาจากเว็บพวกนี้ อ่า เนี่ยครับ แต่คือ แต่คือ ETH เนี่ย แนะนำว่าใช้ใช้ Poloniex ดีกว่าฮะ ครับผม เพราะว่า volume มันเยอะ แล้วก็ที่เราตั้งนะฮะ ตรงนี้ครับ ปึ๊บ แล้วก็จะมาตรง main pool ครับ เลือกเซิร์ฟเวอร์ที่ใกล้ๆ เราก็สิงคโปร์ครับ ตั้งตามผมก็ได้ ETH สิงคโปร์ ตรงนี้เป็นเอเชีย ฮ่องกง จีนครับ แค่นี้ เสร็จแล้วครับ อันนี้คือ proxy ตั้งไปแค่นี้ ส่วน ETH นะครับ ไอโปรแกรมขุด เลือกตรงไหนก็ได้ครับในนี้ แต่ผมเลือกอันนี้แล้วกัน <laughs> เข้าไปแก้ไข ที่ขวา edit เนี่ยครับ ก่อนอื่นนะฮะ เราเราก็มาเซตอันนี้คือเซตให้มันรันแบบเต็มเต็ม max ของการ์ดจอครับ เป็น setx อะไรพวกนี้ฮะ ตั้งตาม อันนี้ผมก๊อปมาจากโค้ดในนี้นะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงผมให้ดู มันจะมีโค้ด อ่า โค้ดในเว็บ เนี่ยครับ ตอนแรกโค้ดมันจะเป็นแบบนี้ ผมก็ก๊อปมาปึ๊บ ที่เหลือก็แล้วแต่ตั้งค่านะครับ แต่ผมอันนี้มันมันต้องลบออก เพราะว่าไม่งั้นมันรันไม่ได้ ประมาณนี้ครับ อันนี้ผมผมเพิ่มเข้ามานะฮะ เห็นเห็นเขาว่าแนะนำว่าถ้าถ้าใส่แบบเนี้ย มันจะมันจะรันได้เขาเรียกว่าอะไรอะทำให้การ์ดจอเราแรงขึ้นอะไรประมาณเนี้ยผมก็ไม่แน่ใจนะ เท่าที่ไปอ่านมาครับ ส่วนโค้ดตรงนี้ของผมนะ คือผมรันแล้วมันติดปัญหาว่าเหมือน อืมผมจำไม่ได้ มันติดปัญหาผมก็เลยเอาไป search ใน Google ดู แล้วเขาบอกให้เพิ่มโค้ด อันนี้ อันนี้เข้ามาถึงจะรันได้ครับ แค่นี้ครับ ปกติเอาโค้ดแค่นี้ก็ได้ฮะ ปกติเอาแค่นี้ก็ก็จบก็จบแล้วครับ แต่ถ้าใครมีปัญหาก็อาจจะเพิ่มโค้ดแบบของผมไปตรงนี้ เพื่อให้รันได้ โอเคเนาะ งั้นผมลบนี้ก่อน ปั๊บ โอเค แล้วก็เซฟ เวลารันนะฮะ เราก็เปิด Proxy ก่อนครับ รันตัวนี้นะฮะ แบบเมื่อคลิกรันไม่ไม่ขึ้น <laughs> อ่าโอเคขึ้นละ เดี๋ยวรอรอให้มันต่อเสร็จนะฮะ เดี๋ยวถ้าต่อเสร็จมันจะขึ้นคำว่า main main pool หรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งผมก็จำไม่ได้แล้วเออ new job main pool โอเคขึ้นแล้วครับ ต่อมา แล้วก็มาเปิดตรงที่เราเซตไว้ผมเซตอันแรกใช่ไหมผมก็ดับเบิลคลิกปุ๊บ นี่ฮะ ถ้ามันถ้ามันไม่ไม่เด้งออก เราก็ไม่ต้องไปแก้ คือตอนนี้เราเรารอให้มันโหลดไฟล์ DAG ใหม่ เนี่ยฮะ ก็เป็นการเสร็จสิ้นแล้วครับ คือรอให้มันโหลดไฟล์ DAG จนครบร้อยเปอร์เซ็นต์ปุ๊บ มันก็จะแตกไฟล์เสร็จปุ๊บ มันก็จะเริ่มขุดให้เรา แล้ว แล้วพอเราจะรู้ได้ไงว่ามันขุดแล้ว เราก็มาตรงนี้ครับเนี่ย ตรง worker ฮะ ตรงเข้าเข้าเว็บ A นี่นะฮะ เข้า pool ของเรา มาดูตรงนี้ฮะ ไอ้ worker name เราก็ใส่ไอ้ที่อยู่ wallet เราไปที่อยู่กระเป๋าตังค์ฮะของผม อันนี้ผมใส่เข้าไปเนี่ยฮะ ผมคลิกเข้าไปปุ๊บ มันก็จะบอกว่า ตอนนี้การตอนนี้เราขุดได้หรือเปล่าเนี่ย นี่ฮะ ของผมมันขุดไปแล้วมันก็จ่ายออก เว็บนี้จะจ่ายออกทุกหนึ่ง ETH นะครับ นี่ฮะ มันก็จะบอกถ้าเกิดรันสักประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วเรามาดูว่ามันขึ้นหรือยัง เนี่ยฮะ ดูพวกตรงนี้มันขึ้นหรือยัง ครับผม โอเคฮะ ก็ประมาณนี้ฮะ ผม <laughs> ผมก็มือใหม่นะ มีอะไรผิดพลาดก็ขออภัยด้วยแล้วกันครับ ขอบคุณครับ